นิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วน ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วนด้วยนะคะ และนิทานที่แม่เกดจะมาเล่าให้เด็กๆทุกคนฟังในวันนี้ก็คือเรื่องตำนานพญานาคแห่งทะเลสาบชีนี ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันห่างไกลของประเทศมาเลเซีย มีทะเลสาบที่สวยงามและเงียบสงบชื่อว่าทะเลสาบชีนี ที่นั่นกลายเป็นบ้านของชนเผ่าพื้นเมืองชื่อว่าจาคุน พวกเขาอาศัยอยู่อย่างมีความสุขและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งมีกลุ่มคนแปลกหน้าเดินทางมาถึงที่นี่ พวกเขาต้องการจะสร้างหมู่บ้านใหม่จึงเริ่มโค่นต้นไม้ใหญ่โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง หญิงชราผู้เป็นที่เคารพของเผ่าจาคุนได้ออกมาเตือนพวกเขาว่า โปรดหยุดเถิด นี่คือแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ และจงอย่าได้แตะท่อนซุงท่อนไม้ยักษ์ที่อยู่ตรงนั้นเป็นอันขาด แต่ชาวแปลกหน้ากลับหัวเราะเยาะและไม่รับฟังความคิดเห็นนั้น พวกเขาเดินเข้าไปหาท่อนซุงยักษ์แล้วใช้ขวานจามมันลงไปเต็มแรง ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มลงในทันที เกิดเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว และท่อนซุงยักษ์ก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ท่อนซุงนั้นไม่ใช่ท่อนซุงธรรมดา แต่มันคือพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่หลับไหลอยู่มานานแล้ว นามว่า นากาเสรีกือมุม พญานาคตื่นขึ้นด้วยความโกรธ ดวงตาของมันลุกเป็นไฟสีแดงฉาน นากาเสรีกือมุมคำรามก้องแล้วฟาดหางอันทรงพลังของมันลงบนพื้นดิน ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก น้ำเริ่มท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ พวกคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักเคารพธรรมชาติ ถูกกระแสน้ำพัดหายไปจนสิ้น เหลือไว้เพียงแต่ความโกรธเกรี้ยวของพญานาค หญิงชราที่ได้มองเหตุการณ์อยู่ ในทันใดนั้นร่างของเธอก็ได้ส่องประกายและกลายเป็นร่างพญานาคอีกตน ที่มีความสวยสง่างาม นามว่า นากาเสรี เมอลอ เธอเข้าไปปลอบโยนนากาเสรีกือมุม จนในที่สุดพญานาคผู้เกรี้ยวกราดก็สงบลง ตั้งแต่นั้นมาพญานาคทั้งสองก็ได้อาศัยอยู่ในทะเลสาบชีนีและคอยปกป้องผืนป่าแห่งนี้ตลอดไป ชาวเผ่าจาคุนจึงเล่าเรื่องนิทานนี้ให้แก่ลูกหลานของเขาได้ฟัง เพื่อสอนให้ทุกคนรู้ว่าเราควรเคารพและดูแลรักษาธรรมชาติให้ดีที่สุด ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วนด้วยนะคะ